สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดู การทำงาน ของเครื่องฉาบปูน เป็นเครื่องขัดหน้าเรียบ การทำงานนะครับ ก็จะเป็นไป ดังต่อไปนี้ เหมาะสำหรับ งาน ขัดโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นงานละเอียด ให้ความรวดเร็ว ผลงาน ดีเยี่ยม รีวิวจาก ผู้ใช้จริง ทำให้ได้ผลงาน และความละเอียด งานออกมาก็ดูดี จากช่างผู้ชำนาญงาน ผ่านงานมาแล้วกว่า 10 ปี ผู้ใดที่สนใจในสินค้าสั่งซื้อได้ตามลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ